มารับขบวน เก้าศูนย์เก้า นะครับมาในเวลา เก้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีครับต้นทางกรุงเทพปลายทางน้ำตกนะครับ เฉียด เอ้ยลงแล้วนี่ ไปครับไป ลงแล้วลงแล้วไม่ไปนะครับ ปิดการถนนเสร็จแล้ว การรับ ซ่อมนับ สี่หนึ่งหนึ่งแปด วิตู้ท้านะ ตู้พอพอพอรอนะไปเลย เก้าศูนย์เก้านะกรุงเทพน้ำตกไปแล้วผ่านถนนอู่ทองนะไปแล้ว ก่อนจะเข้าสถานีกาญจนบุรีนะ สายสลิงตึงเลย